หวนแท้มื้อนี้วะ
ไปไหนซะ
โอ้ไปหน้าไปหน้าครับ
ว้ายสร้าง ไอ้วิเศษเราขี่รถรุ่นได้ถึงห้ามแท้
ห่วย ไปถามเราเบิ่งก่อนนะปะยังอยากได้รถอยู่ช่วงนี้ย่างไปให้ไปหน้ามันเมื่อยเด้นี่นะ นี่พี่วิเศษอยู่หันโอ้ยไปถามเราเบิ่งก่อนนะวะ โอ้ไอ้วิเศษรถนี่รุ่นใดนี่เนี่ยซื้อมาแต่ไสนี่นะ
ว้ายก็ซื้อมาแต่pornprasert นี่นะรถนี่ yamaha Finn
ว้ายข่อยก็อยากได้คือกัน แนะนำข่อยแนะนำรุ่นใดซื้อมาแล้วมันคุ้มค่านี่นะไอ้
ว้ายบ่ต้องตัดสินใจยากนะเฮ้ยนี่ yamaha Finn นี่เฮาซื้อมาเฮาว่าคุ้มในไหนของเฮาใส่นี่
มันคุ้มนะได้ไอ้เว้าสู่ข่อยฟังได้นะ
ไปข้าอยากฮู้ว่ามันคุ้มจังไดที่สิพาไปเบิ่งมา
โอ้แห้งดีอีหลี โอ้
โอ้ยแกฝุ่นแกเฟื่องกับ เมื่อยเว้ย
โอ้พี่รถเจ้าคักอีหลีแห้งก็ดีรับน้ำหนักก็ได้หลาย
เอออ้ายรุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันอยู่บ่
ว้ายมันก็ประหยัดนั่นแหล้วฮั่นน่ะถ้าเอาเบลมาพอดีแล้วนั่น
สบายดีไอ้วิเศษ
เอ้าพอดีแล้วเฮ้ยถ้าเบลเขาสงสัยว่ารถมันประหยัดน้ำมันอีหลีอยู่บ่
ห้วย Finn นี่นะบ่ห้วยข่อยขี่มาแต่หน้าแก่พุ่นเด้ไอ้เพื่อสิมาหาเจ้านี่นะหลายกิโลแท้ๆมาเบิ่งดูน้ำมันผมนี่มันบ่ได้บกนี่
โอ้
ประหยัดคักอีหลี
ไอ้วิเศษไอ้วิเศษข่อยถามอีกแน่นี่อยู่หน้ามึงยานี่ถามท่านเบิด
ว้ายสิถามยังอีกเดี๋ยวนี้
ข่อยซื้อไปแล้วลูกเต้าข่อยสิมักน้ำอยู่บ่เขาเฮงเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เด้
ว้ายกระถามลูกชายเฮาตีผู้เขาขับไปโรงเรียนคู่มือนี่นี่เขากำลังมาพอดีเลย
เป็นได้โชคคักบ่ล่ะ
กะคักและหนาคุณสั่งหนาคุณแพน ผมขี่รถไปโรงเรียนกับอ้ายผู้สาวแนมหลายหลาย
และอีกหนึ่งความคุ้มเด้อคุณสร้าง เปิดเบาะก็ง่าย ใส่ของไต่เบาะก็ได้หลายหลายตะกร้าหนาเฮาก็มีได้แล้วก็มีหม่องใส่ขวดน้ำนำคุ้มคักอีหลี
ไอ้รถมันดีปานนี้คุ้มค่าปานนี้อะไรมันสิบ่แพงบ่โทษบ่ไอ้
ห้ยบ่แพงนะเฮาไปเช็คแต่ละเทื่อแค่100 กว่าบาทเด้มื้อนี้ก็สิไปเช็คพอดีนี่หมอเบลก็มาแหละนัดกันไปเช็ครถ
ไปไอ้วิเศษไปเช็ครถ
ไปคุณสั่งคุณแผนเดี๋ยวจะพาไปเช็ครถแล้วก็ไปเบิ่งรถใหม่น้ำกันเลย
ข่อยเบิ่งร้านเขาเจ้าเลยย่านแพงอยู่น่ะ
นี่ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวเขาสิสรุปมาให้เบิ่ง
เบิ่งร้าน
แน่เด่นมาแล้ว หั่นน่ะ เพิ่นเอามาให้บางอย่าง 100 กว่าบาท
โอ้ ค่าบริการถืกอีหลีเนาะอ้าย คือเจ้าเว้าอีหลีเนาะ
ว้าย ก็แม่นแหละเนาะ เฮามาเช็คแต่ละเทื่อนะก็มีราคาส่ำนี้ 100 กว่าบาท แล้วก็มาเช็คก็เพื่อเป็นหยัง รักษาสิทธิ์ในการรับประกัน บ่จำกัดระยะทาง คักบ่
คัก
ไผสิอยากได้รถบ่ดี
บ่อยากสองใจ ต้องซื้อ Finn ที่ pornprasert
คันเดียวจบครบทุกความคุ้ม
Finn